พอทนายตั้มเปิดหน้าแล้วก็คือเดินหน้าเต็มสูบอะค่ะคือหลายคนก็ถามบอกถามจริงกลัวไหมกังวลไหมเดี๋ยวเขาเอาคืนนะนี่ล่าสุดเห็นถูกดิสเครดิตว่าเป็นแบบทนายแบรนด์เนมหรือว่ามีประโยชน์ส่วนตนอะไรหรือเปล่า
ครับ อืม อืมๆๆ คือต้องบอกงี้ครับว่าไอ้ถ้าเราอยู่เฉยๆเราไม่เจ็บตัวอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราอาสามาช่วยเหลือคนที่รับความเดือดร้อนนะครับแล้วแสดงว่าที่เขาต้องออกมาโจมตีผมเนี่ยเพราะว่าเขากลัวผมไง
อืม ค่ะ
นะเขารู้ว่าผมมาทำอะไรได้บ้างนะครับที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ดำเนินคดีกับผบ.ตร.มาไม่รู้กี่คนแล้ว
อืม
นะครับแต่กับแค่นายสามารถเนี่ยมันมีอะไรที่ผมต้องกลัว
อืม
อย่างมากก็ดิสเครดิตอย่างเงี้ยครับว่าผมใช้ของแบรนด์เนมร่ำรวยผิดปกตินะผมว่าเนี่ยไอ้เรื่องที่พูดมาตั้งนานแล้วอะทำไมถ้าเกิดผมรับเงินผิดกฎหมายมาทำไมคุณไม่ไปแจ้งความ
อา
นะแล้วผมนะทะเลาะกับผบ.ตร.มาตั้งกี่คนแล้วถ้าผมทำผิดกฎหมายเขาไม่ล่อผมตายแล้วเหรอ
อืม
นะครับผมถึงไม่กลัวแล้วก็มั่นใจตรงนี้ไงครับว่าไอ้สิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันก็แค่พูดเพื่อดิสเครดิตนะครับแต่ถามว่าทำอะไรจริงไหมไม่มีทางทำอะไรได้เพราะว่าแม้แต่พวกนี้เปิดหน้าออกมาเพื่อจะไปแจ้งความผมเขายังไม่กล้าเลย
ค่ะ อ้อ
นะครับเพราะว่าผมไม่ได้ทำอะไรผิดคุณจะไปแจ้งความผมเรื่องอะไรนะครับ
อ๋อแต่ว่ามีบางส่วนก็ต้องยอมรับว่าสื่อบางสื่อนะคะหรือว่านักวิชาการนักสื่อสารมวลชนอาวุโสแล้วกันออกมาให้ความระแวงต่อการทำหน้าที่ของ DSI พอทนายตั้มไปร้อง DSI ก็เลยเหมือนถูกมองอะไรไปด้วยชี้แจงหน่อยได้ไหมคะทำไมต้องไปร้อง DSI
เรื่องนี้มันเริ่มจากอย่างนี้ครับที่ผมเข้าไป ร่วมกับ DI เนี่ยต้องเริ่มจากนี้ก่อน ตอนที่มันมีผมเอกสายไหมแล้วก็สายลับเนี่ยไปออกรายการของช่องหนึ่งแล้วกัน
ค่ะ
นะครับแล้วปรากฏว่า มันมีข้อมูลที่โยงไปว่าทาง DSI เนี่ยมีเทวดาที่รับสินบน
โอ้
ท่านรัฐมนตรีเขาเลยประสานมาถึงผมนะครับว่าให้ผม เอาพาสายลับไปให้ได้ไหมเพราะเขาอยากจะจัดการเจ้าที่ที่รับเงิน
ค่ะ
นะครับทีนี้เนี่ยสายลับเนี่ยไม่ใช่คนของผมหรอกผมก็ต้องประสานเอก
อืม
เพราะว่าเป็นสายลับของเอกผมก็เลยบอกเฮ้ยน้องท่านรัฐมนตรีเขาประสานมาเข้าไปหน่อยเดี๋ยวพี่พาเข้าไป
ค่ะ
ผมก็เลยนัดเวลาท่านอธิบดีแล้วก็เลยเข้าไปพอเราเข้าไปแล้วเราเห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจของทางอธิบดีกับรัฐมนตรีครับว่าเขาต้องการที่จะช่วยผู้เสียหายจริงๆนะครับทั้งทำหนังสือไปถึงสภาทนายความให้ฟ้องคดีแบบกลุ่มทั้งสั่งให้
ค่ะ
มีการสืบสวนสอบสวนควบคู่ไปกับทางเจ้าที่ตำรวจแต่ไม่ไปก้าวก่ายงานกันนะคือทาง
ค่ะ
DSI เนี่ยเขาก็รู้หน้าที่เขาว่าคือต้องออกบทบาทอะไรตอนไหนนะครับตรงนั้นนะมันเป็นถึงเป็นจุดเริ่มพอเป็นจุดเริ่มในเรื่องของผมพาเรื่องข้อมูลของสายลับของเอกเข้าไปหาแล้วเนี่ย
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้มีการประสานข้อมูลกันตลอดเกี่ยวกับเรื่องของนายสามารถเพราะผมทราบมาว่านายสามารถเนี่ยมีพฤติกรรมแบบนี้นะครับผมก็เลยประสานกับผู้ใหญ่ในกระทรวงนะครับจนท่านก็สั่งลงมาว่าให้ดำเนินการในเรื่องนี้แหละ
อืม ค่ะ อืมคือทีนี้ในส่วนของที่ไปร้อง DSI อสไออะค่ะหลังจากนี้คือมันต้องมีเกณฑ์ถูกไหมคะพี่ตั้มว่าไอ้แบบไหนมันถึงจะเข้าข่ายเป็นคดีพิเศษคำถามคืออันนี้เข้าล็อกไหม
ครับ คืออย่างนี้ครับ ตอนนี้คดีหลักเลยนะตอนนี้อยู่ที่ตำรวจสอบสวนกลาง
ค่ะ
นะครับก็คือเป็นคดีที่ผู้เสียหายเนี่ยหลายพันคนเนี่ยเข้าไปร้องนะครับในเรื่องของแชร์ลูกโซ่ ตอนนี้เนี่ยทางตำรวจเนี่ยเขายังไม่ได้บอกว่าเป็นคดีเกี่ยวกับแชร์ลูกโซ่มันก็เลยยังไม่ต้องมา DSI
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยหน้างานก็คือตำรวจดูแลไปก่อนนะครับตำรวจทำทั้งหมดแต่ไอ้ผมที่ผมไป แจ้งความไปกล่าวโทษเนี่ยนะครับก็คือในส่วนของเรื่องของการฟอกเงิน
อืม
นะครับว่าตัวนายสามารถเนี่ยเกี่ยวข้องกับการฟอกเงิน
ค่ะ
ตาม เกี่ยวข้องกับเรื่องฟอกเงิน ซึ่งมีมูลฐานจากการฉ้อโกงประชาชนนะครับซึ่งมันเข้าเรื่องของการฟอกเงินมันเข้าหน้างานของ DSI นะ DSI เขาไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวเรื่องของสำนวนคดีหลักเลย
ค่ะ อืม
ผมว่า ทางตำรวจคงจะไม่เอาไปลึกขนาดข้างล่างนั้นนะครับส่วนเท่าที่รู้เนี่ยมีบอสแล้วก็แม่ข่ายที่รองจากบอสลงมานะครับพวกนี้น่าจะโดนแต่ว่าจะเอาไประดับล่างเลยคงจะไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับ
ค่ะ
นะเพราะเขาก็รู้ว่าก็คือเป็นชาวบ้านที่แบบว่าโดนหลอกให้ไปเรียกคนมาอีกทีนึง
อืม ค่ะ
นะครับไม่ต้องไปกลัวถ้าเกิดว่าเราไปตามหาจนได้ มา ได้มาอีกสัก10 ล้าน20 ล้านอันนี้เริ่มน่ากลัวแล้วแสดงว่าเรามี
ค่ะ
connection เยอะในการหาเครือข่ายอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเล็กๆน้อยๆผมว่ายังไม่ต้องกังวล
ค่ะเข้าใจว่าหลังจากนี้เนี่ยที่พี่ตั้มคอยดูมือถือเนี่ยเพราะว่าด้วยส่วนหนึ่งเนี่ยเหมือนจะต้องกลับไปที่ DSI ด้วยใช่ไหมคะคือต้องกลับไปทำอะไรต่อคะ
ใช่ครับ คือวันนี้ทั้งวันเนี่ยผมพาสายลับอะครับไปให้การอยู่แล้วตัวผมก็ต้องให้การด้วยแล้วก็มีการคุยกับเจ้าที่ว่าเดี๋ยวจะทำอะไรยังไงต่อไปนะครับก็ทราบว่าทางเจ้าที่เนี่ยเดี๋ยวคงจะไปเก็บกล้องวงจรปิดตามถนนเส้นที่ผมได้มีการชี้เป้าไปนะครับมันก็ต้องมีการคุยและบูรณาการในเรื่องต่างๆกันนะครับแล้วก็ไปดูแลพยานด้วย
อืม ค่ะ อืมค่ะซึ่งในส่วนนี้ก็คือจะเป็นล็อตที่เกี่ยวข้องกับคลิปเสียงของนายสอเสือเป็นหลักถูกไหมคะ
ครับ ใช่ครับไอ้ที่ผมไปดีไซน์เนี่ยเป็นเรื่องของคลิปเสียงเป็นหลักเลยนะครับแล้วก็
ก็คือเน้นไปที่คนการเมืองเลย
คนการเมืองเลยแล้วก็เรื่องของการฟอกเงินเพราะว่าถ้าเกิดเราโชคดีนะครับเราสามารถจับ
อืม
นายสามารถได้ขนังคาเขาเนี่ยแล้วมันต่อไปได้ถึงขนาดนั้นผมว่าเป็นประโยชน์ประเทศชาติมากเลย
ค่ะ อืม